สวัสดีครับ พบกันกับมาสเตอร์อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาดนตรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องวิถีชีวิตกับการสร้างสรรค์งานดนตรีกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน นักเรียนจะต้องทราบวัตถุประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้กันก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ 1. นักเรียนสามารถเข้าใจในเรื่องวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานดนตรี 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างของวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์งานดนตรีได้ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าวิถีชีวิตมีความเกี่ยวข้องยังไงกับการสร้างสรรค์งานดนตรีครับ ใช่แล้วครับ วิถีชีวิตเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์งานดนตรี มนุษย์มีความสัมพันธ์กับดนตรีมาตั้งแต่เกิด จะเห็นได้จากการนำดนตรีมาประกอบพิธีกรรม หรือการบรรเลงเพื่อความบันเทิงต่างๆ วิถีชีวิตกับการสร้างสรรค์งานดนตรี เช่น นำดนตรีมาบรรเลงในงานบวช งานเลี้ยงต่างๆ หรือแม้แต่ใช้ในชีวิตประจำวัน มีการฟังเพลงเพื่อความผ่อนคลาย การสร้างสรรค์งานดนตรีจึงมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์ ทำให้ดนตรีเกิดการพัฒนาและมีบทบาทต่อสังคมมากขึ้น นักเรียนน่าจะพอทราบประเภทเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทมาแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมได้อย่างไร มาเริ่มกันที่เครื่องตีก่อนเลยนะครับ 1. เครื่องตี การนำท่อนไม้มาตีใช้เป็นสัญญาณบอกเหตุ ต่อมาได้เพิ่มท่อนไม้เป็นหลายๆท่อน แล้วนำมาเรียงร้อยเชือกโยงแขวน แล้วเคาะไม้เพื่อเป็นเสียงต่างๆ จากการทำให้เกิดเสียงตามธรรมชาติ ได้กลายมาเป็นการแต่งเสียงของท่อนไม้ ให้เป็นเสียงสูงต่ำ ด้วยการใช้ขี้ผึ้งผสมกับขี้ตะกั่ว และต่อมาใช้ไม้รางแทนการแขวน ซึ่งได้พัฒนาจนกลายมาเป็นระนาดในปัจจุบัน 2. เครื่องเป่า เดิมเกิดจากการนำใบไม้มาเป่าเพื่อให้เกิดเสียงต่างๆ ต่อมาได้มีการเป่าหลอดไม้ลวกเพื่อเป็นสัญญาณในการล่าสัตว์ เป่าเขาสัตว์เพื่อใช้ในการให้สัญญาณต่างๆ และได้พัฒนาดัดแปลงโดยเจาะรูและทำลิ้นเพื่อให้เปลี่ยนเสียงได้ จึงได้พัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีในปัจจุบันเช่น ปี่ต่างๆ 3. เครื่องดีด นักล่าสัตว์ใช้ธนูเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการล่าสัตว์ โดยใช้ปากอมปลายธนูไว้ข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งจับด้วยมือ แล้วดีดสายธนูด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ในขณะที่ดีดสายธนูก็จะเปลี่ยนรูปปากไปเรื่อยๆ เพื่อให้เสียงที่เกิดขึ้นจากการดีดสายธนูแตกต่างกัน ซึ่งได้พัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีในปัจจุบัน เช่น พิณ จะเข้ เป็นต้น 4. เครื่องสี เริ่มต้นจากการนำอาวุธประเภทหน้าไม้ต่างๆ มาใช้ในการต่อสู้และล่าสัตว์ เมื่อปล่อยหน้าไม้ออกจะเกิดเสียง จึงได้คิดเอาสายมาขึงให้ตึง และทดลองสีจึงเกิดเป็นเสียงต่างๆ และได้ประดิษฐ์ดัดแปลงพัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีในปัจจุบัน เช่น ซอชนิดต่างๆ สรุปจากเนื้อหาที่เรียนนะครับ เรื่องการสร้างสรรค์งานดนตรีในแต่ละวัฒนธรรม มีปัจจัยในเรื่องของวิถีชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ จึงเกิดผลงานทางด้านดนตรีที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และประโยชน์จากการเรียนเรื่องวิถีชีวิตกับการสร้างสรรค์งานดนตรีกันนะครับ ในครั้งถัดไปก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีกับการสร้างสรรค์งานดนตรี มาสเตอร์ก็ฝากให้นักเรียนศึกษาและทำความเข้าใจมาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ